คอลัมน์คันปาก โดย ช่างสงสัย อีนี่ก็เป็นได้ ก่อนหน้าจะเห็นแต่การสื่อสารแบบทางการด้วยภาษาดอกไม้สำหรับกวางไตรศุลี ไตรสรณกุล อดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มท.1 และลูกหลานชาวศรีสะเกษขนานแท้ แต่เมื่อเปลี่ยนบทเป็นฝ่ายค้าน จากกรณีคลิปเสียงอังเคิลจนพรรคภูมิใจไทยถอนตัวออกมา ประกอบกับมีการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดศรีสะเกษก็กลายเป็นนิวกวางทันที ด้วยเวอร์ชั่นใหม่เสริมเขี้ยวเล็บ แปลงร่างเป็นเสือสาวทันที ในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของลูกพี่ลูกน้อง นางสาวจินตวรรณ ไตรสรณกุล ผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมสสเขต 5 อำเภอขุนหาญ ภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษพรรคภูมิใจไทย และต่อสู้กันแบบตัวต่อตัวกับพรรคเพื่อไทย หวังแก้มือและขยายผลท้าชิงความยิ่งใหญ่ในพื้นที่อีสาน ในสถานการณ์ที่พรรคแดงขาลงแบบสุดๆ ทั้งนี้ระหว่างการปราศัยหาเสียงที่เทศบาลโพกระสัง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม โดยมีแกนนำสีน้ำเงินช่วยกันหาเสียงกันอย่างคับคั่ง เมื่อถึงคิวกวางไตรศุลีได้จัดหนักจัดเต็มเอาคืนแบบทบต้นทบดอก แต่ก่อนพรรคเพื่อไทยเป็นความหวังของคนอีสานและชาวศรีสะเกษแต่ตอนนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนแล้ว นอกจากจะหมดความหวังยังหมดความศรัทธา และยังโกหกหลอกลวงพี่น้องประชาชนชาวศรีสะเกษว่าใช้วาทกรรมไล่หนูตีงูเห่า ซึ่งเป็นเพียงวาทกรรมทางการเมืองเท่านั้น เอาไว้หลอกชาวศรีสะเกษเพื่อใช้หาเสียง วันนี้พี่น้องประชาชนคงรู้แล้วตาสว่างแล้ว จากการที่วันนี้พรรคเพื่อไทยไล่ซื้องูเห่าเอง อีกทั้งยังปรากฏกรณีคลิปเสียงอังเคิลอยากได้อะไร ที่ทุกคนต่างรู้อยู่แล้ว โดยไม่ต้องอธิบายมาก เพราะเปิดไปทางไหนก็เจอ เขาเคยมาถามพี่น้องชาวศรีสะเกษหรือไม่ว่าอยากได้อะไร ถ้าเป็นนายกแล้วทำตัวแบบนี้ อีนี่ก็เป็นได้ถูกไหมคะ ถ้าทำตัวแบบนี้ ไตรศุลีกล่าวพร้อมชี้นิ้วมาที่ตัวเอง นี่คงเป็นความในใจของชาวศรีสะเกษสะท้อนผ่านกวางที่ไม่ต้องการให้ใครเข้ามาหลอกลวงได้อีกต่อไป